หลังจากปี 2023 โลกได้เข้าสู่วิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ทุกคนบนโลกไม่มีอาหารกิน ทุกคนก็ต้องมาตักทรายกินนี่ตักกินโชว์เป็นทีงบงบงบโหโคตรอร่อย กินอีกที อีกแก้ว งบงบอร่อย บวกมาเท่าไหร่ บวก 1.5 ทุกคนเนอะไม่เกิดหวัดดีไม่สาวน้อยกินทรายผมเปล่ามา กินไหมเดี๋ยวป้อนให้ เอาเฮ้ย เขาตาย ไม่สงสารจะตายจริง หายเฉย โอเค นี่ร้านถ้วยร้านถ้วยซื้อถ้วยเนี่ยครับ มีถ้วยยาวในราคา 25 ทราย ตอนนี้ผมมีแค่ 6 ทรายทุกคน คือมันยังไม่เพียงพอเว้ย แล้วก็มีสุ่มไว้ทุกคน โอ้ my god แล้วใครแม่งไปนั่งอยู่บนข้าง <laughs> ใครมันไปนั่งวะน่ะมีเรือให้ขี่ด้วยไง ขี่ไม่ได้เหรอแกกินทรายก่อน อร่อยหวานชื่นนะทุกคน กินอีก หวานชื่น และนี่ก็คือผู้ที่คิดค้นทำให้ทุกคนกินทรายก็คือกลายเป็นรูปปั้นอยู่ตรงนี้ ผมสามารถกินรูปปั้นทรายได้ไหมอะตักดินี่กินไปดิ แล้วก็มี map อีกมากมายให้เราไปได้ อันนี้น่าจะยังไปไม่ได้แต่ map นี้ผมรู้สึกผมจะไปได้ โอเคโอเคโอเค นี่ผมมีเรือด้วยอันนี้ผมต้องใช้ 20,000 กว่าทรายเพราะไอ้30,000ดิ30,000 กว่าจะไปได้ นี่คือพีระมิดเหรอทุกคนอุ๊บโอเค เอาค้างโอเค กินทรายพื้นผิวฮึบ อร่อย เพิ่มเท่าเดิมอ่ะทุกคน นี่มันพีระมิดอะไรวะเนี่ย ตักกินได้ไหมได้ กินไปหนึ่งที นี่เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่ม 1.5 อึ๊บโอเค เอ้า เป็นไรอ่ะนี่นะทุกคนทำไมผมเป็นไรวะ ตักตรงนี้ดิ ว่ากินแล้วเลือดลดทุกคน โอ้ไม่เกลือทรายมีพิษ โคตรอร่อยในจิบน้ำกินซะหน่อย เบื่อแล้วทรายเอากินน้ำหน่อย น้ำมันเพิ่มอะไรวะ ลบเอ้ย มันไม่เพิ่มอ่ะ มันลบทุกคน โอเคโอเครีบกินทรายก่อน ลบทั้ง3เลยนะ โอ้ my god โอเคคุณตอนนี้ผมมี 27 ทรายแล้ว ผมคิดว่าผมน่าจะซื้อถ้วยตวงใหม่ได้ โอเคโอเค เดี๋ยวไปร้านก่อน ฮึบโอเค ซื้อ โอเค ถ้วยยาว 25 ทรายซื้อมาเลย อย่าได้ถ้วยตวงใหม่มาแล้ว กินไป โห กินทีคือ เฮ้ย บวก 1.8 ทุกคน บวกน้อย <laughs> ไม่บวกน้อยอย่างงี้วะ ขอตักทรายที่ตีนกินหน่อยครับผม อร่อยไหม กินดูหน่อย แป๊บนึง ตักไม่ได้ โอเค กินหน่อย โอ้ รสชาติโคตรห่วย ไม่ไหว ไม่ไหว ตีนายเหม็นมากเพื่อน แล้วมันมีกุญแจอะไรทุกคน คือผมจะหากุญแจมาเปิดได้ยังไง อันนี้ผมไม่เข้าใจว่ะ ผมต้องกินแถวนี้เหรอถึงอาจจะหากุญแจได้ รู้ละ รู้ละ สงสัยน่าจะต้องนี่ขุดกิน แล้วก็เผื่อแบบติดลงในกระเพาะขี้ออกมาเป็นกุญแจอย่างเงี้ย <laughs> ไปมั่ว คือผมไม่รู้ปัญหายังไง ใครรู้ก็บอกผมทีนะทุกคน มันหมาย ถ้าขับเรือโคตรได้เอ้ยขับ โอเค ขับขึ้นไป <laughs> ขับขึ้นไปเลยไม่สนเลยทั้งนั้น โอเค ทุกคนผมจะสุ่มไปเลยหนึ่งอัน โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ได้เวทเหรอทุกคน อะไร 52% โอเค มีโอกาสออก 52% กากอยู่นะ ตอนนี้ผมสวมใส่อุปกรณ์แล้วใช่ไหมเนี่ย มันดูยากอะทุกคน เกมนี้มันบั๊กอะ แมปมันบั๊กทุกคน อย่าไปสนใจ โอเค นี่ไงทุกคน นี่รอยรอบตัว เหมือนอะไรไม่รู้ <laughs> รอยหมุนเวียน หมุนเวียน มันกระจอกเกินไป มันกินทราย กินอร่อยโอ้เฮ้ยมันบวกมา4เลยใช่ปะเฮ้ยปกติบวกแค่1อุ้ยนี่ 4.1 ทุกคนโอ้ my god นายเหลืองลองกินของเราไหมของเราอร่อยนะเราไปตักเลยมาไม่รู้ <laughs> มันเป็นสีแดงเนี่ยทุกคนลองกินไหมนายเอาเราป้อน อุ้ยนายอุ้ยขอไปด้วยดิไปด้วยดิไปเลยเพื่อน ไปเลยไปเลย ตกใจไอ้ที่ผมใช้อยู่นี่คือน่าจะเป็นสร้อยไว้ทุกคนเห็นปะเพราะมันเล็กๆอะคือมันไม่ใช่แหวนเนาะไอ้ข้างล่างนี่คือแหวนโอเคโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วทุกคนเข้าใจไหม ผมรู้ทุกคนไม่เข้าใจมีด่านต่อไปผมด่านต่อไปใช้225ทรายในการไปตอนนี้ผมมีอยู่แค่50เองอะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอเก็บทรายผมแป๊บนึงนะ yes 250แล้วทุกคนเปิดโอเคโอเคมันเปิดแล้วนะมันเปิดแล้วโอเคทุกคนผมงั้นไปเลยมันแงนเอ้ยว่าแบบนี้ดีว่ะมีทองคำด้วยโอ้ my god ขโมยได้ไหมดูเหมือนว่าตอนนี้โลกคือทองคำทุกคนไม่ต้องเอ้ยเจ็บอะกินแล้วเจ็บแต่บวก8แล้วทุกคนเอ้ยแบบนี้บวก8เลยนะเอาเรื่องของทุกคนเอ้ยบวก8เลยอะ เอ้าทำไมบวก7วะอ๋อโอเคผมรู้ละเวลาเรากินไอ้ทองนี่พวกเราจะบวก8ด้วยทุกคนแต่เราจะเจ็บนะเจ็บทั้ง 10% นะเอากินนี่ดีกว่ากินทรายธรรมดาดีกว่า กินทรายธรรมดาก็บวกทั้ง7เลยนะแต่กินอันนี้ดีไหมแต่บวก8นะเว้ยเอ้ยผมแม่งเลี่ยงมากว่ะเอ้ยแล้วมีอะไรวะเนี่ยเอ้ยนี่ไงกุญแจไว้ไขตรงนี้โอเคทุกคนผมได้กุญแจมาแล้วแล้วผมได้มาไงผมไม่รู้เหมือนกันนะผมจะกินเยอะเกินจนไปตักโดนกุญแจแล้วก็ขี้ออกมาอีกทีแล้วก็ผมก็เก็บไว้เงี้ย <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับแล้วปลาอะไรวะเนี่ยปลาปิรันย่าโอเคขึ้นมา <laughs> โอเคลงไปโอเคไขไปเลยว้าวเราเปิด แล้วโอเคผมลงไปเลยนะโอเคลงไป นี่ข้างหน้าคืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่า อันนี้ให้ตอบคำถามเหรอผมไม่รู้ทุกคน <laughs> แม่งเอ้ยกูไม่รู้มีหินแล้วก็กระบองเพชรแล้วก็อะไรวะนี่ซี่ โอเคทุกคนหลังจากที่ผมไปศึกษามาเนี่ยเขาบอกเป็นอันนี้คือ5แล้วนี่คือ2แล้วนี่คือ8คือมันนับยังไงเป็น5วะเนี่ยนี่เป็น2นี่ไงคือผมไม่รู้ว่ะไม่รู้จริงทุกคนแม่งกูไม่รู้5นี่คือเป็น V ใช่ปะโอเค 5V 2นี่ไงนี่ไง2แล้วก็8โอเค VO ใช่ไหม น่าจะใช่กดอีกรอบนี้ได้ไหมโอเคได้ yes โอ้ my god ปากกูอะโอเคฮึบแต่กินลาวาได้ไหมอยากกิน <laughs> อยากกินลาวาอยากเปลี่ยนประสบการณ์จากทรายเป็นลาวาฮึบ โอเคปลากลัวแบบ easy เอ้ยอย่างนี้อันนี้ขอกินได้ไหมตักกินได้ไหม เฮ้ยมันปิดไม่ โอเคไม่เป็นไรผมไม่สนละทำไมถึงปิดอะทุกคนแล้วผมจะเอากุญแจมาจากไหนอีกเนาะกูต้องกินทรายแถวนี้อีกแล้วใช่ไหมโอเคทุกคนตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ผมได้อัปเกรดทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ผมสามารถทำได้ก็คืออัปเกรดถ้วยผมนี่หัวกะโหลกหัวกะโหลกตักทีได้เยอะมากกินแบบงำงำได้เท่าไหร่จ้านี่ได้20นะผมโอเคได้เยอะนะไม่ธรรมดาซึ่งกะโหลกนี่ก็ผมก็ไปขุดคุยเอาตามดินมาหยอกๆ <laughs> ไปซื้อมา แล้วก็ตอนนี้ทรายผมมี 2,000 กว่าแล้วผมสามารถไปด่านต่อไปได้แล้วแล้วก็สร้อยผมเนี่ยเป็นสร้อยเห็นไหมทองคำเป็นไงทุกคนทองคำแล้วโอเคไปดีกว่า <laughs> มัวแต่บ่นเอ้ยเอา ชิบหายยังไงยังไงแล้วกูทำอะไรของกู โอเคยอมโดดดีกว่า ยอมสละเรือทิ้งไปแล้วผมอูมีคนเยอะมากเรากินอะไรว่าหลุมศพใช่ปะนะ ผมลองตักทรายที่นี่กินดูดิแป๊บนึงกินทรายเก่าก่อนลองตักกินดูทุกคนอันนี้ตักดินใช่ปะกินดูงับงับงับเฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมแป๊บโอ้ my god น้ำท่วมโอ้ยมันท่วมสูงมากดูดิขาผมลอยตองแตงตองแตงเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนโอเค help me please น้ำท่วมโลกน้ำท่วมโลกท่วมใหญ่มากทุกคนดูดิมันกินพื้นที่แบบโอ้โห my god โอเคมันค่อยๆลดละโอเคสวยทุกคนมันลดแล้ว yes กว่าจะลดนี่คือรอโคตรนานทุกคนโอเคลองตักกินตามเพื่อนนี้ได้เท่าไหร่จ้าอันนี้งับกับเราอะไรวะนะอุ้ยบวก25แน่อะไรมันตองแตงตองแตง <laughs> สงสัยถูกน้ำท่วมแล้วก็มีสุ่มโอ้แต่ใช้ 2,000 เลยทุกคนจะสุ่มดีไหมไม่ว่ะยังไม่กล้าสุ่มว่ะผมไปซื้อถ้วยใหม่ดีกว่าทุกคนมีร้านขายถ้วยอันใหม่ทุกคนอุ้ยเอาว่ะเปลี่ยนว่ะจากตอนแรกเป็นลิงใช่ป่ะโอเคมี game pass แล้วก็เหมือนเดิมชามใช้ 2,075 เลยอ่ะไม่มีตังค์อ่ะผมมีแค่ 2,600 เองอ่ะไม่พอว่ะขอกินดอกไม้ด้วยครับผมต้องการ 2,700 ผมจะได้ถ้วยใหม่ละผมจะเอาถ้วยใหม่ก่อนจบคลิปแล้วกันขอกินไปก่อนตอนนี้โอเคทุกคนผมครบละครบแล้วใช่ป่ะแป๊บนึงโอเคซื้อเป็นชามนะผมไม่ใช่ถ้วยโอเคซื้อแล้ว yes ใช้3ใช้ชามชามอยู่ไหนจ้าอันนี้ปะว่าเป็นชามบ่อปลาใครวะเนี่ยลองกินดูได้เท่าไหร่จ้า อร่อยอร่อย โอ้70เลยเหรอจริงมาจังวะเนี่ยเฮ้ยมันบวกเยอะมากทุกคนเยอะแค่70เลยเหรอโอ้ my god เยอะมาก สำหรับใครที่อยากเล่นแบบนี้ก็กดลิงก์มาเล่นกันได้นะผมคือผมเคลียร์ด่านไม่หมดด่านเหลืออีก2ด่านนะผมเคลียร์ไม่หมดอ่ะเอ้ยเหลือ3ดิใช่ปะเหลือด่านฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นนะผมเคลียร์ไม่หมดอ่ะโอเคโอเคทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ผมด้วย